สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับคลิปวิดีโอแรกเรามาทำผลงานเก็บผลงานอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็เป็นปืน Glock นะครับเป็นปืน Glock ยี่สิบหก วี ซึ่งถ้าช่างยนต์จำไม่ผิดช่างยนต์เคยทำรีวิวไว้เมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วได้นะครับวันนี้ขอทำรีวิวใหม่นะครับกับกล้องที่ชัดขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะให้กล้องมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับวันนี้มันเป็น Glock ยี่สิบหก วี นะครับแต่ที่มาสองตัวนี้ก็เอามาเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับมันจะมี ยี่สิบหก วี นะครับ Gen สาม กับ Gen สี่ มีเปิดมาก็จะเจอกับแคตตาล็อกแล้วก็คู่มือนะครับ หน้าคู่มือก็จะบอกว่าเป็นรุ่นออโต้นะครับตัวนี้เป็น Glock ยี่สิบหก วี นะครับยิงได้สองระบบนะครับยิงได้สองระบบเปิดกล่องมาก็จะเจอกับตัวปืน นะครับ นี่แมกกาซีนจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แมกกาซีนจะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ อันนี้เป็น Gen สามนะครับ เป็น Gen สาม วี เพื่อนๆท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่ อยากทราบเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นราคาเท่าไหร่อุปกรณ์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอะไรยังไงก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจิ้มตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ของ Facebook ที่ร้านแล้วก็ไลน์ปรากฏขึ้นนะครับอ่าอันนี้เป็นสองตัวนะครับดูดีๆนะครับแทบไม่ต่างกันนะครับต่างกันแค่อ่าถ้ามองด้วยตาเปล่าตรงนี้จะต่างแค่สองจุดก็คือลายนะครับลาย Gen สี่ กับลาย Gen สาม ลาย grip มือนะครับลาย checker กันลื่นหรือด้ามจับนะครับต่างกันสองจุด แล้วก็มีในส่วนของปุ่มปลดแม็ก นะครับปุ่มปลดแม็กของ Gen สี่ นี่จะโตกว่านะครับจะใหญ่ แล้วก็ถ้าเป็น Gen สาม ก็จะเล็กกว่านิดนึงนะครับคนที่มือใหญ่ๆจับ grip Gen สาม นี่ก็จะค่อนข้าง อ่าเขาเรียกว่ากระชับนะครับเพราะว่า grip มือ Gen สาม เนี่ยมันจะเป็น grip มือที่ ด้ามค่อนข้างใหญ่กว่านะครับแต่เจ้า Gen สี่ นี่ก็ มันก็ไม่ส่วนตัวผมนะมันก็แทบไม่ต่างนะครับแต่ว่าลาย checker ของ Gen สี่ นี่ก็ละเอียดขึ้นนะครับสวยขึ้นแต่ว่าตัวนี้จะมีคำว่าโลโก้ของ Glock ติดเลยนะครับถ้าเป็น เป็นปืน Glock ของ V สิบหกเออสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอะไรพวกนั้นอาจจะเป็นคำว่า V นะครับแต่ตัวนี้เป็น marking คำว่า Glock เลยนะครับแล้วก็ยิงลายเลเซอร์มาตรง สไลด์นะครับก็เป็น Glock ยี่สิบหก Gen สี่ ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า อันนี้ก็ Glock ยี่สิบหก ไม่มีคำว่า Gen สาม นะฮะก็เป็น Glock ยี่สิบหก ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า นะครับโลโก้ตรงนี้ก็ Gen สาม ก็เป็นคำว่า Glock เหมือนกันนะครับ ลาย checker หน้าด้ามนะครับ ก็ลาย ละเอียดกว่านะอันนี้ก็จะห่างกว่านิดนึงนะครับ โดยรวมแล้วนะครับกงกงกงไกทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับฝั่งนี้ ถ้าพลิกมาด้านด้านขวาของปืนแทบไม่ต่างครับอันนี้ลาย Gen สี่ ลาย Gen สาม นะครับก็มีอยู่สองโมเดล นะครับเป็นงานค่าย V นะครับเจ้าสองตัวนี้ ต่างกันแค่ ต่างกันแค่ ลายกับด้ามจับนะครับสไลด์สองตัวนี้นะครับสไลด์สองตัวนี้สามารถ ดึงดึงซ้ายขวานี้ออกพร้อมกันนะครับ กดลงพร้อมกันนะ กดลงพร้อมกันปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตกดลงพร้อมกันก่อนออกแรงนิดนึงนะครับดึงสไลด์ถอยหลังดันไปข้างหน้านี้ สไลด์สองตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสไลด์ปืนของ Gen สามสไลด์ปืน Gen สี่ท่านเพื่อนลองสังเกตดูนะ เห็นไหม ใส่กันได้ยิงกันได้นะครับ ก็มีคน inbox มาถามเรื่อง ความแตกต่างอยากทำให้เห็นนะครับก็ใส่ได้ยิงได้นะครับสลับสไลด์กันได้นะครับผมกำลังจะบอกว่าภายในทั้งหมดนะเจ้าสองตัวนี้เหมือนกันหมดนะครับไม่ต่างกันใช้อะไร hammer นกสับเชียร์รถนกอะไรพวกนี้ตัวเดียวกันหมดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นชุดลั่นไกหรือว่าชุดยิงเนี่ยขออนุญาตสลับคืนนะครับชุดลั่นไกหรือว่าชุดยิงของนะครับของก๊อกออโต้นะครับ อ่าสำหรับตัว ลูกบูทสไลด์นะครับบูทสไลด์ก็ยังเป็นบูทเหล็กอยู่นะครับแต่ทางถ้าใครได้ดู รีวิวของที่ร้านหรือว่าติดตามเรื่องการ modify อยู่เรื่องก๊อกเนี่ยเราก็จะมีเป็นบูทลูกปืนหรือ hammer bearing ขายต่างหากนะครับตัวนั้นก็จะทำให้สไลด์ปืนลื่นขึ้นนะครับใครที่ติดตามดูก็ใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวการประกอบก็ไปหาดูได้ในชื่อคลิปว่า Hammer Bearing Glock V นะครับช่างยนต์ทำรีวิวไว้อยู่เป็น bearing บูทตัวนี้ของบูทแต่งของไต้หวันนะมันจะทำให้ปืนยิง smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ภายในนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดู เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดที่ผมบอก นะครับอ่ะไหนๆก็ถอดสไลด์แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับ hop up นะครับจะมีเฟืองหมุนตรงนี้นะครับเฟืองหมุนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเฟืองหมุนตรงนี้ถ้าเกิดเราดันมาทางลูกสูบนะครับเนี่ยพี่ผมกำลัง ดันอยู่นี่นะครับ ลูกก็จะเหินขึ้นนะครับ ถ้าดันมาทางหน้าลำกล้องนะครับทางนี้ อ่าทางนี้ ลูกก็จะมุดลงผมกำลังจะบอกว่าตัวนี้คือตัวปรับ hop up สูงต่ำของลูกนะครับใครที่คิดว่ายิงแล้วระยะมันตกใกล้ไปมันมุดไปก็ดันมาทางลูกสูบอย่างนี้นะครับบางทีดันเกินไปยิงแล้วมันเอ้ยมันเหินไปมันโด่งไปก็ดันมาด้านหน้าเราหาความพอดีได้จากนะครับเราหาความพอดีได้จากการปรับหมุนเฟืองตัวนี้นะครับและวิธีประกอบคืนนะครับไม่ยากครับ ใส่สไลด์กับ frame นะครับ อย่างนี้นะตามล็อกตามร่องเลยนะไหลเข้ามาปุ๊บ นะขออนุญาตนะฮะกดตัวลดนกกด hammer ลงนะกดชุด reset ไกลงนะครับกดสามจุดนี้ลงนะครับ แล้ว ปึ๊บเนี่ย ล็อกละแค่ดันก็ล็อกเลย เช่นเดียวกัน กดลงกดลงนะครับกดลงกดลงกดทุกอย่าง reset ทุกอย่างออกแล้วปุ๊บ จบนะครับแค่นี้ อ่าตัวคนที่มือเล็กนะอย่างอย่างผมมือใหญ่ใช่ไหมกิฟปุ๊บนิ้วก้อยหาย นิ้วก้อยหายรุ่นนี้ magazine ก็จะเป็น ตัวรองนิ้วให้นะครับ เห็นไหมก็จะพอดีเลย นะครับก็ยี่สิบหก ข้อดีคือเล็กน่ารักแล้วยิง Full Auto นะครับสองจุดนี้ก็คือ Full Auto ปรับลงมานี่ยิงเป็น Full Auto คำว่า Full Auto คือเวลาเหนี่ยวไกแล้วปืนลั่นหรือว่าสับเป็น auto นะครับหมดเลย แต่ถ้าเกิดตัวนี้ปรับกลับขึ้นมาหนึ่งจุดนี้ก็จะเป็น semi นะครับยิงปืนก็จะมีการยิงแบบปัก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 อยู่ที่เราเหนี่ยวไกนะครับเร็วไม่เร็วอยู่ที่เหนี่ยวไกแต่ถ้าต้องการยิงแบบมันๆก็อาจจะปรับลงมา auto แล้วเหนี่ยวไกค้างไว้ทีนี้มันก็จะเป็น Full Auto เลยสับหมดแม็กนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวปืน โอเคนะครับ แล้วก็เวลายิงแล้วลูกหมดสไลด์จะค้างแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้อาจจะอธิบายนิดนึงว่าเรื่องสไลด์ค้างเนี่ย มันอยู่ที่ลิ้นแม็กตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลามีลูกปืนอยู่ลูกปืนอยู่ในแมกกาซีนนะครับตอนนี้สมมติว่ามีลูกสีขาวอยู่ใช่ไหมครับเรายิงมันก็จะปั้ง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 จนถึงหน้าสุดท้ายนะครับ เห็นขาตัวนี้ไหมครับขาตัวนี้เขี้ยวตัวนี้นะ นี่ฮะ มันจะทำหน้าที่ขึ้นมาดันคันค้างสไลด์ตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาเรายิงหมดมันจะปั้งล็อกในตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ อ๋อนี่มีแม็กอยู่ต้องตัวนี้มีแม็กอยู่อ่าดึงตัวนี้ นี่นะครับคันค้างสไลด์ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม นี่นะครับดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะดันคันค้างสไลด์เพื่อให้สไลด์มันค้าง บางคนบอกว่ายิงแล้วค้างบ้างไม่ค้างบ้างก็ให้เช็คตัวนี้นะครับตัวนี้อาจจะสึกหรอนะครับหรือว่าขาเกี่ยวตัวนี้อาจจะไม่โดนกันนะครับ อาจจะไม่เขี่ยโดนกันก็ก็ลองเช็คดูแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่ยิงแล้วบางทีสไลด์ไม่ค้างก็เป็นตรงนี้ ขอบสไลด์ของคุณเนี่ยเยิน จากที่มันเป็นองศา เก้าสิบ แบบนี้อาจจะเป็น สี่สิบห้า ไปอาจจะเกี่ยวไม่ล็อกก็ก็ดูตรงนี้ก็ก็เอาตะไบแต่งนะครับตะไบแต่งตรงนี้ให้มันคมขึ้นมาอย่างนี้แก้ไขได้นะครับเรื่องสไลด์ค้างไม่ค้างแล้วก็ในส่วนของระบบการยิงก็จะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ เวลาเรายิงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงตรงนี้นะ ตรงนี้นะ หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ reset ตัวนี้ก่อนตัวนี้นะ อ่า reset ตัวล็อก auto อ่าจะเพื่อนๆจะเห็นเข็มนะครับเข็มโผล่มาเห็นไหมเวลาเรายิงปุ๊บค้อนตัวนี้ก็จะตอกนะครับตอกวาล์วแก๊สตรงด้านหลังนี้ ตอกตรงนี้นะครับ เช่นการตอกแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเติมแก๊สก่อนนิดนึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจแม็กใหม่เติมปุ๊บมีเสียงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ นะครับเบื้องต้นเบื้องต้น ให้ นะครับ อันนี้ ดีมากเลยที่เจอเหตุการณ์นี้นะโทษนะฮะกดลงไปตรงๆนะครับได้ยินเสียงอ่าไม่ออกแล้วดิ แสดงว่าเมื่อกี้โอลิงมันหุบตัวนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์เติมปุ๊บแล้วแก๊สได้ยินเสียงแก๊สซึมนะครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้แล้วสไลด์ออกมา ก๊อกทุกรุ่นเลยนะครับ เปิดฝาออกถ้าเป็นของ V นะ แล้วเอาไขควง นี่นะครับไขควงแฉก ขันแล้วอัดตรงนี้ครับ อ่านี่ครับ ผมอัดได้อีกรอบนึงเลยเห็นไหม เนี่ยอัดให้แน่นนะครับ เพราะว่าบางทีโอลิงที่อยู่ขอบใหญ่ตัวนี้ มันยังไม่กางตัวออกนะครับ ก็ขันอัดให้มัน แนบชิดสนิทแน่นนะครับ ตัวนี้นะชิ้นนี้นะ แต่ถ้าบางทีเติมแล้วได้ยินเสียงออก บางคนคิดว่ามันออกตรงนี้ เอาไขควงแบนไปอัดครับ วาล์วหัก เจอบ่อยนะอันนี้เจอบ่อย ให้อัดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น ตัวนี้ไม่ต้องไปอัดมันนะครับ แต่ถ้ายังอัดแล้วยังมีเสียงออกอยู่อันนี้ส่งซ่อมเปลี่ยนโอลิงจะง่ายกว่า ในกรณีที่เราเจอนะครับอุบัติเหตุแบบเติมแก๊สปุ๊บแล้วได้ยินเสียงซึมออกให้อัดตัวนี้นะครับ แล้วก็ จับตัวนี้ประกบสไลด์กลับนะ โอเค ต่อนะ ต่อในเรื่องของ ชุดนกสับนะครับ นี่นะฮะ รีเซ็ตทุกอย่างก่อน ดูนะครับ เวลาเราเหนียวนะฮะ สังเกตตรงปากนี้จะมีแก๊สขึ้นนะ เห็นไหมครับ นี่ระบบการทำงานมันนะ ผมอธิบายให้ในคลิปนี้ด้วย ก็เวลาเราเรายิงนะครับ ค้อนมันตีวาล์วตัวนี้ ยางปากลูกสูบตัวนี้จะมาประกบกับลูกสูบตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ประกบตรงนี้ เวลายิงปั้งปุ๊บแก๊สขึ้นมาในลูกสูบตัวนี้นะครับ ก็ทำหน้าที่แก๊สก็ทำหน้าที่อัดขึ้นมาที่ลูกสูบ เข้ามาอยู่ในกระบอกสูบนะครับ ข้างหลังกระบอกสูบของเราตัวนี้ จะมียางอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อันนี้พวกของน็อตนี่เป็นเหล็ก แล้วก็นี่เป็นลูกยางนะครับ เนี่ยมีลูกยางอยู่ บังคับให้แก๊สออกด้านหน้านะครับ แก๊สเข้าในลูกสูบ บังคับให้แก๊สออกด้านหน้า ก็ออกรูนี้ครับ ออกรูตรงนี้ พอลูกออกรูตรงนี้ก็มาพ่นเอาลูกกระสุนปืนที่ ที่อยู่ตรงลำกล้องนี้ออกทางปากกระบอก หลักการทำงานมันก็จะมีแค่นี้นะครับ หลังๆมาผมก็จะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังด้วย เพราะบางคนถามเยอะว่าหลักการทำงานมันเป็นประเภทไหนนะครับ ก็ เป็นระบบอัดแก๊สนะครับ ระบบอัดแก๊ส นะอาจจะละเอียดนิดนึงนะ อาจจะยาวนิดนึงคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้ไหนๆถอดมาแล้วนะ พูดเรื่องปรับฮอปแล้ว ขออนุญาต หล่อลื่นซิลิโคนนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเหล็กยางพลาสติกไฟเบอร์กลาสงานเหล็กงานยางงานไม้งานพลาสติกนะครับ เป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับ หรือว่าซิลิโคนบำรุงรักษานะครับ ฉีดตอนไหนฉีดตอนที่อยากฉีดนะครับ หรือว่าฉีดตอนที่เล่นเสร็จ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ฉีดเข้าไปเสร็จแล้วภายในนะครับบำรุงก่อน สไลด์กลับมานะครับ ฉีดตามขอบสไลด์ปืนนะครับ อ่าฉีดได้หมด อันนี้เป็น Gen สี่นะครับ เราจะมาทดสอบ Gen สี่กัน ข้อเสียของตัวนี้ผมมีอย่างเดียวคือพุ่งตรงนะ มัน มันอ่าใส่ลูกได้ค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับนัดกันนะครับ ว่ามันใส่ได้กี่นัด ลูกกระสุนใช้ทดสอบวันนี้เป็นหยวนจันทร์นะครับ แกะใหม่เลย ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยนิดนึงว่ามันใส่ได้กี่นัดแต่รุ่นนี้ถ้าเป็นยี่สิบหกนะครับจะต้องใส่ จากปากทางปากแม็กเท่านั้นนะครับไม่มีใส่จากทางด้านล่างแบบทุกรุ่นแล้วนะมันเพราะมันไม่มีร่องให้เข้านะครับก็ต้องเข้าจากด้านบนอย่างเดียวนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้านะครับ หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ สิบห้านัดนะเพื่อนๆเต็มที่ได้สิบห้านัด นะครับ ใส่ซิลิโคนแล้วใส่ลูกแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาใส่แก๊สกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแนะนำแม็กยาวห้าสิบนัดใส่แก๊สเวลาเติมแก๊สนะครับเอาแม็กตั้งขึ้นแบบนี้นะคว่ำหัวกระบอกแก๊สลงแบบนี้นะครับกดลงตรงๆ เนื่องจากเป็นแม็กสั้นนะครับเล็ก สักห้าวินะครับกดลงไปสักสามครั้งนะครับก็เต็มแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์พร้อมเล่นนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงจะมีแก๊สนะครับลูกปืนนะที่เราเติมเมื่อกี้นะแล้วก็ซิลิโคนหล่อลื่นชุดนี้ก็คือชุดที่จัดเพิ่มให้นะครับ แล้วก็จะมี มันไม่จำเป็นต้องใช้ speed loader เนาะแต่ว่าออเดอร์ถ้าใครสั่งแม็กยาวมาเนื่องจากปืนเป็นปืน auto นะครับอ่ามันก็ต้องมี speed loader เข้ามาคู่ด้วยนะครับทำไมต้องใช้อ่ะมาดูใกล้ๆก่อนก่อนที่จะไปยิงนะ speed loader มันโหลดตัวนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นแม็กยาว เราก็จะแนะนำแม็กยาวนี่เป็นแม็กหน้าหน้าหน้าแพ็กเกจแม็กยาวเนี่ยจะบอกว่าสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ V แต่จริงๆมันใส่ได้สิบเจ็ด สิบ ก๊อก ดับเบิลยู อี ทุกรุ่นนะเอางี้ดีกว่าใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมด แม็กนี้เป็นแม็กบรรจุห้าสิบนัดนะครับ โรงงาน ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู อี ไต้หวันผู้ผลิตนะแม็กตรงยี่ห้อเขาเลย อ่าแล้วเวลาใส่เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ ปืนกล็อกทุกรุ่นนะใส่ได้หมดนะครับยี่สิบหกก็ใส่ได้ ถ้าใช้ speed loader ก็เป็นประมาณนี้นะครับเราเอาลูกมาโหลดที่ speed loader เดี๋ยวผมจะยิง ยิงทั้งคู่เลยดีกว่าเนาะทดสอบให้ทั้งคู่เลย นี่นะครับ ปึ๊บมา แล้วก็โหลดอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาโหลดห้าสิบนัดถ้าเรามาโหลดทางปากนี่คงเบื่อหน้าดูเนาะ มันใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะสเปะสปะแบบเนี้ยตกถ้าถ้าใช้ speed loader มันจะเร็ว นะครับมันจะประมาณนี้ ปึ๊บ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 เนี่ยครับ speed loader เรียบร้อยห้าสิบนัด อันนี้เวลาเติมนะครับขออนุญาตเช็คแก๊สก่อนกดตรงๆเนาะ แก๊สเข้าไหม แก๊สเข้าปกตินะครับเวลาเติมก็เหมือนกัน จะได้ยินเสียงแก๊สวิ่งลงที่แมกกาซีนนะครับ นับในใจสักห้าวิ เติมสักหกครั้งนะครับเพราะมันเป็นแม็กใหญ่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเซต ยี่สิบ ยี่สิบหก Gen สี่ อันนี้เป็น Gen สาม ใหม่เหมือนกันนะครับ ทำรีวิวทดสอบให้ ขออนุญาตหล่อลื่นซิลิโคนก่อน เดี๋ยวเราจะยิง มันเหมือนกันเนาะ เหมือนที่รู้ทั้งคู่ เดี๋ยวเราจะยิงแม็กยาวกับตัวนี้นะครับ อ่ะ มา อันนี้พร้อม เดี๋ยวเราไปดู น้ำหนัก น้ำหนัก ลืมลืม น้ำหนักนะ reset ตาชั่งแป๊บนึง มาละ น้ำหนัก เอ่อ หกขีดครับ หกขีดเป๊ะเลยพร้อมแม็กนะครับ Gen สี่เนาะ เท่ากันนะครับ Gen สามก็น้ำหนักเท่ากัน ความยาวตัวปืน ไม่ไม่ไม่เกือบลืม เกือบลืม มา ความยาวตัวปืนด้วยขนาดที่เล็กน่ารักแบบนี้นะครับ compact เอ่อ ถ้าเป็นตัวสไลด์นี่ยาวที่ หกนิ้วครึ่งนะครับ หรือประมาณ สิบหก เซน อ่า ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง เซนนะครับ ประมาณ สี่นิ้วครึ่งนะครับ ก็น่าจะเท่ากัน อ่า สี่นิ้วครึ่ง ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ หกนิ้วกว่าๆ ลำกล้อง อ่า ลำกล้อง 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 ลำกล้องเท่ากันนะครับ ตัวนี้ ลำกล้องขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นลำกล้องตัวปืนเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามนิ้วครึ่ง แต่ถ้าเป็นลำกล้องจริงๆ รวมเรือนฮอปก็น่าอยู่ อ่า สามนิ้วครับ โดยประมาณ สามนิ้ว มา เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกัน อันนี้เป็นตัว Gen สามนะครับ เดี๋ยวเรายิงกับแม็กยาวเนาะ แต่เราโฟกัสตัว Gen สี่นะตัวนี้ ปึ๊บ อ่ะ พร้อมยิงนะครับ ปืนก๊อกมันจะมีระบบ safe อยู่ตรงหน้าไกนะครับ ถ้าเราเหนียว เหนียวไม่เต็มเนี่ย มันจะยิงไม่ได้นะครับ แบบเนี้ย เราต้องจับให้เต็มไกนะครับ กดให้โดนลิ้น safe ตัวนี้นะฮะ นี่คือความแรงครับ ก็ สองร้อยเก้าสิบสอง ขนาดลำกล้องประมาณ สามนิ้วนะครับ ความแรงจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ บวกเนาะ มา เดี๋ยวเรามาดู full auto กันนะครับ ปรับลงมาตัวนี้นะฮะ แล้วก็ยิง โอ้โห ลั่นค่อนข้างเร็วนะครับ ลั่นค่อนข้างเร็ว หมดนะครับ หมด เหมือนกำลังจะมันแล้วก็หมดเนี่ย สิบห้า นัดนะครับ ระบบตัวปืนเรื่อง เรื่อง อ่า safe ในส่วนของหน้าไกบอกไปแล้ว มันจะมี safe อีกจุดหนึ่งนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งคู่เลยมีนะครับ จะอยู่ตรงใต้คาง ตรงนี้ถ้าบ้านใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ อยาก safe ไก reset ไกก่อนนะครับ reset ไกให้ลิ้นตัวนี้โผล่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้อาจจะใช้ไขควงมาดันครับ เห็นไหม ใช้ปลายไขควงมาดัน แก๊กล็อก อันนี้ไกจะล็อกเลย จะเหนียวไม่ได้นะครับ อันนี้จะเหนียวไม่ได้ คือแข็งไปเลย บางทีเราเหนียวไกแล้วไกแข็งแบบนี้ บางทีมันเลื่อนมาเองก็มีนะเพื่อนๆนะ ให้สังเกตดูว่าถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ปิดไปตรงนี้ แบบนี้นะ คือมันล็อกอยู่ ก็อาจจะเคลียร์กลับแบบนี้นะครับ ดันไปด้านหน้านะครับ แล้วไกจะเหนียวได้ เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค เรื่อง safe ด้านหน้ามีอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็น semi ก่อนเนาะ auto นะครับ แล้วก็ auto นะครับ หมดพอดีนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเพื่อน เกิดอะไรขึ้น ลิ้นแม็กไม่ทำงาน ก็ว่ามันไม่ออกเลย สักครู่นะครับ สักครู่นะ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ้าวออกละ เมื่อกี้ตัวนี้มันค้างครับ มันไม่ดัน เนี่ย มันไม่ดัน มัน slow motion ดังนั้น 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 แหม อ่ะ มาละ เมื่อกี้สปริงลิ้นดันมันไม่ดันนะครับ ขออภัยด้วย ก็ <laughs> ว่าเรายิงอะไร เรายิงลม อีกทีนึง อีกทีนึง เนี่ยครับ ข้อดีของซิลิโคนด้วยอย่างเงี้ยนะ ต้องหล่อลื่นนิดนึง ที่นี่ค่อนข้างโก๊ะ เวลาเติมเติมเยอะๆนิดนึงนะ อ่ามา ไปกันต่อ อันนี้ลูกออกนะ เห็นไหม อันนี้ลูกออกนะครับ แล้วก็ auto นะครับ แหมลูกออก เมื่อกี้สปริงมัน มันเป็นแม็กใหม่นะ แล้วมันก็มีการติดขัดนิดนึง เหลืออีกนิดนึงนะครับ แก๊ส แก๊สเริ่มอ่อน แก๊สเริ่มอ่อนเป็นอย่างนี้นะ นี่คือแก๊สอ่อนนะครับ อ่ะ ลูกเหลือประมาณห้านัด ไปกันต่อ ไปกันต่อนะครับ เอาให้หมด เอาให้หมด ได้ยินเสียงแก๊สวิ่งเข้ากับเข้าแม็กอะครับ อ่ะ หมดนะครับ ลูกหมดก็สไลด์ค้าง เมื่อกี้ตอนที่ผมเติมก็คืออาจจะไม่ได้ใส่แก๊สเยอะนะครับ ตัว auto ก็กดตัวนี้ไว้ก่อนนะ กลับมา semi โอเค จบนะครับ <laughs> จบนะครับ ค่อนข้างทุลักทุเล สปริงตัวนี้นะ มันต้องได้รับการหล่อลื่นนะครับ เพราะมันอาจจะแบบ ประกอบมาใหม่นะ เห็นไหม นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนที่ใส่ลูกมันเหมือนไม่ดันลูกปืนเนาะ อ่า ไม่ดันลูกปืน ตอนนี้ก็มาละ ใส่ซิลิโคนปุ๊บดันเลย ลื่นเลย นะครับ เวลายิงก็แม็กก็จะเย็นๆ ก็เป็นเรื่องปกติของปืน Glock นะครับ ฝากกันไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับ Glock ยี่สิบหก Gen สาม แล้วก็ Glock ยี่สิบหก Gen สี่ นะ เป็นรุ่น Full Auto นะครับ Full Auto มีสองโมเดล Gen สาม กับ Gen สี่ เนาะก็มาทำรีวิวเก็บรายละเอียดและอธิบายหลักการทำงานให้ฟัง วิธีการปรับ hop วิธีการเล่น วิธีการบำรุงรักษานะครับ ทุกครั้งที่ไม่เล่นแล้วเลิกเล่นแล้วก็กดวาล์วหลังตรงนี้นะครับ เพื่อปล่อยแก๊สทิ้งไป เราไม่ควรที่จะทิ้งแก๊สไว้ในแม็กนะครับ เวลาเลิกเล่นก็พยายามเช็คนะทุกแม็ก เคลียร์ลูกเคลียร์แม็กออก มีสองวิธีคือยิงให้หมดกับไล่เช็คไล่เคลียร์นะครับ ถ้าเคลียร์ไม่มีแก๊สมันก็จะวาล์วมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ไม่ควรทิ้งแก๊สไว้ในปืนนะครับ เป็นระยะเวลานานๆ มันจะทำให้ชุด O-ring เสื่อมสภาพนะครับสำหรับรีวิววันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มารีวิวเก็บรายละเอียดผลงานให้เพื่อนๆได้ชมอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อาจจะยาวนานนิดนึงคลิปวิดีโอนี้ก็อธิบายหลักการทำงานให้ฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบ แล้วก็ดูมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ช่างยนต์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ